สวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม และอย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พร้อมทั้งกดกระดิ่ง เพื่อรับการอัปเดตดวงชะตาอย่างต่อเนื่องนะครับ
สำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะคะโชคจะได้จากไหนอย่างไรวันอาทิตย์เขาบอกว่าโชคจะได้จากเด็กจากลูกจากหลานจากกุมารไข่กุมารที่เราเลี้ยงอยู่ก่อนแก่เก่าแก่แล้วเราก็เขียนศูนย์ถึงเก้านะล้วงเอามาแล้วแต่ว่าคุณจะขอกี่เลขกี่เบอร์นะคะก็ลองดูนะแล้วก็โชคจะได้จาก เลขที่บ้านนะคะโชคจะได้จากเลขที่บ้านอ่าเลขรถเลขใกล้ตัวนะเลขที่บ้านเลขรถเลขท้าย เบอร์โทรศัพท์เขาเรียกว่าเลขใกล้ตัวไม่ไกลเลยนะคะ เลขเด่นของท่านนั้นสามตัวมาหนึ่งตัววันอาทิตย์มีศูนย์มีหนึ่งมีเจ็ดนะคะสามตัวมาหนึ่งตัว สำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์ ท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะโชคจะได้จากไหนอย่างไรวันจันทร์เขาบอกว่าจะได้จากความฝันนะคะอาฝันถึงคนเป็นฝันถึงคนตายนะคะจะได้จากตรงนั้นฝันเอ่อมีคนมาบอกฝันถึงเอ่อผีมาบอกนะคะเอาขึ้นตัวลงตัวนะคะแล้วแต่นะว่าเราจะเอ่อแบบไหนอย่างไรถ้าเป็นตัวเลขอย่าบอกใครนะเอาขึ้นเอาลงเหมือนกันแล้วก็จากเลขคำนวณนะคะจากเลขคำนวณนะคะวันจันทร์นะแล้วก็จากท้าย เบอร์ บัตรประชาชนนะคะท้ายบัตรประชาชนแล้วก็ความฝันนะคะเลขนั้นมีหนึ่งมีแปดแล้วก็มีสองนะคะสามตัวมาหนึ่งตัวนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะ สำหรับท่านที่เกิดวันอังคารนะคะโชคจะได้จากไหนอย่างไร สำหรับท่านที่เกิดวันอังคารนะคะจะได้จากท้ายเบอร์โทรศัพท์จะได้จากเลขไปขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เลขท้ายเบอร์โทรศัพท์จากเลขขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็จะได้จากอายุแฟนพศเกิดแฟนนะคะ บางคนบอกไม่มีแฟนนะคะไม่มีแฟนใครก็ได้ที่อยู่ในบ้านคนที่เรารักนะคะคนที่เรารักนะมีหกมีหนึ่งมีสี่นะคะสามตัวมาหนึ่งตัวนะคะ สำหรับท่านที่เกิดวันอังคารนะคะ สำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางวันนะคะวันพุธกลางวันโชคจะได้จากไหนอย่างไรวันพุธกลางวันเขาบอกว่าโชคนั้นจะได้จาก ท้ายเบอร์โทรศัพท์บางท่านอาจจะมีหลายเบอร์เบอร์ไหนออกแล้วเบอร์ไหนยังไม่ออกก็ดูด้วยนะคะแล้วก็เลขเก่าเลขที่บ้านนะคะอ่าแต่ก่อนอื่นนั้นทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรบรรพบุรุษด้วยนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางวันนะคะ มีสองมีหนึ่งมีสี่นะคะสามตัวมาหนึ่งตัวนะคะ
สวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม และอย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พร้อมทั้งกดกระดิ่ง เพื่อรับการอัปเดตดวงชะตาอย่างต่อเนื่องนะครับ
สำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนอ่าวันพุธกลางคืนโชคจะได้จากไหนอย่างไรวันพุธกลางคืนเขาบอกว่าโชคมีน้อยนะคะโชคนั้นจะได้จากการไปทำบุญนะคะ การไปทำบุญนะคะจากกฐินพระป่านะคะยอดกฐินนะคะอ่าโอกาสมีไหม ก็ แล้วแต่คนที่จะมีโชคได้จากการไปทำบุญได้จากอ่าเราไปขอพรพระราหูนะคะอ่าพระราหูค้นทรัพย์พระราหูให้โชคไปสั่นเสี่ยงเซียมซีหรือไปอะไรก็ได้นะคะแล้วก็จากคนพิการไปซื้อลอตเตอรี่ขอให้เขาหยิบให้นะคะสำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะมีห้ามีหนึ่งมีหกนะคะสามตัวมาหนึ่งตัวนะคะพุธกลางคืน สำหรับท่านที่เกิดวันพฤหัสนะคะวันพฤหัสโชคจะได้จากไหนอย่างไรวันพฤหัสเขาบอกว่าโชคนั้นจะได้จากคนท้องผู้หญิงขาวอวบนะคะหรือคนต่างดินต่างแดนโทรมาบอกว่าเอ่อมีเลขเด่นเลขดังเลขดีนะคะแล้วก็ ท่านจะได้ไปงานศพนะคะไปงานศพไปมาแล้วหรือก่อนเอ่อ ที่มาดูอาจารย์ศรีแล้ววันนี้นะคะอาจจะ อาจจะได้ไปงานศพหรือไปเยี่ยมใครป่วยที่โรงพยาบาลไปเยี่ยมใครป่วยที่บ้านก็ลองดูเลขบ้านดูเลขห้องของที่โรงพยาบาลหรือถ้าไปงานศพอายุแล้วก็ฝาโลงนะคะก็ลองดูนะถ้าไม่ได้ไปไหนเลยรถของท่านที่กำลังเสียกำลังซ่อมก็ลองดูนะว่ามันเป็นเลขอะไรนะคะ เลขเด่นนั้นมีหนึ่งมีสามแล้วก็มีสองนะคะสามตัวมาหนึ่งตัวสำหรับท่านที่เกิดวันพฤหัสนะคะ สำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์นะคะโชคจะได้จากไหนอย่างไรท่านที่เกิดวันศุกร์โชคมีน้อยดูแลเจ้าที่เจ้าทางนิดหนึ่งนะคะอ่าเขาบอกว่าขึ้นน้ำอยากย่ายเต็มเลยทั้งน้ำทั้งดอกไม้มันแห้งมัน มันเหี่ยวนะคะก็ดูแลท่านหน่อยเนาะขึ้นส้มนะคะ แล้วก็เลขรถเลขคำชะโนดนะคะ เลขเด่นนั้นมีหนึ่งมีหกมีเจ็ดสามตัวมาหนึ่งตัวนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์ นะคะ ท่านที่เกิดวันเสาร์ ท่านที่เกิดวันเสาร์โชคจะได้จากไหนอย่างไรนะคะวันเสาร์เขาบอกว่าโชคนั้นจะได้จากการที่ท่านไปถือศีลไปบวชนะอาจจะมีนางไม้นางตะเคียนนะคะมาบอกมากระซิบข้างหูก็ได้ถ้าไม่ได้ไปอยู่ที่บ้านบางทีท่านอาจจะนั่งสมาธิก่อนนอน ก็อาจจะมีคนมาบอกมากระซิบข้างหูด้วยเช่นกันนะคะเอ่อแล้วก็เลขที่บ้านนะคะเลขที่บ้านบางคนบอกไม่มีบ้านนอนโรงงานนอนสำนักงานได้หมดนะคะได้หมดนะคะเอาที่ท่านนอนอยู่นะคะสำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์มีหนึ่งมีเจ็ดมีสองนะคะสามตัวมาหนึ่งตัวนะคะ
สวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม และอย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พร้อมทั้งกดกระดิ่ง เพื่อรับการอัปเดตดวงชะตาอย่างต่อเนื่องนะครับ
โอเค สำหรับเลขที่อาจารย์ศรีคำนวณไว้แล้วนะคะข้างบนมีสองมีเจ็ดนะคะสองเจ็ดเด่นรองหนึ่งนะคะ ดับสี่ชนเด่นนะคะอ่าแล้วก็ข้างล่างมีสี่มีหกเด่นรองสามดับแปดชนเด่นนะคะก็ลองดูเอาไปแมทกับของท่านที่มีอยู่นะคะ